สวัสดีครับวันนี้มาทุกท่านมางาน Car and Coffee ที่ เมืองทองธานีนะจ๊ะ 17 กันยา อันนี้เป็น Ferrari นะครับ มากันโอ้โห คนคือโซนราชพฤกษ์เนี่ย ไม่ค่อยได้จัดโซนราชพฤกษ์กาญจนา เมืองทองเนี่ยจัดไม่ค่อยได้จัดกันก็เลยแบบเก็บกดนะ ที่พอได้จัดเราก็เลยซัดกันเต็มเหนียว นะครับ เดี๋ยวเราเดินสวนกันหน่อยนะ เดินสวนกันหน่อยว่ามีอะไรมากันบ้าง โอ้ยเป็นไงล่ะ มากันเพียบ ห้องน้ำไม่ได้เข้าแล้วครับเดินถ่ายกันแล้ว อันนี้ยืนนานไม่ได้นะ เพราะว่าควันมันอบ <laughs> เดี๋ยวน่าจะน็อกกัน เฮ้ยเป็นไงล่ะ คึกคืนคึกคืน มาทุกแนวนะครับ มาทั้งเก่าใหม่มาทุกแนวนี่เป็นไงล่ะแต่งเต็มแต่งเต็ม อันนี้ย้อนแสงหน่อยนะ มันก็เลยจะมืดๆหน่อยแต่อันนี้ลืมจำที่จอดรถว่าจอดตรงไหนวะ <laughs> ตื่นเต้นจัดเดินออกมาถ่ายกันก่อนนะห้องน้ำก็ไม่ได้เข้า เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ กลายเป็นงานใหญ่ครับท่านผู้ชม ผมน่าจะเดินถ่ายประมาณชั่วโมงอะ อีโวอีโว อิ่มอิ่มอิ่มเนี่ยแต่นี่จะเป็นที่ดักโหดูดิ ดูดิ ดูดิรอบๆเต็มเหนียวกันเลยครับท่านผู้ชม รอบๆ คึกคืนมากเลยครับท่านผู้ชม ดูดิรถเต็มเนี่ย เต็มเอียดกันเลยอะ rare item มากันครบ ทั่ว เมืองไทย <laughs> ฝั่งนี้มันจะเก็บกดกันหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้จัดมันจัดกันบ่อยๆนะจ๊ะ ไปเดินดูนิดหน่อยนะ สามดอสามดอ ทำไมจอผมมันมืดๆวะเนี่ยหรือว่าเราเปิดน้อยวะเปิดแสงจอน้อยวะนี่ฝั่งนี้ก็ตื่นเต้นแล้วน่าเป็นไงรถเต็มไหมล่ะ นะครับรถเต็มเอียดเลย นะครับช่องใหญ่ไม่รู้มากันบ้างนะเพราะมันจัดเช้าไงแต่ว่าเขาน่าจะจัดกัน ถึงเที่ยงนะเนี่ย นะครับเราช่องเล็กเราก็มาก่อน มาถ่ายก่อน แต่เต็มแล้วด้วย <laughs> อันนี้ยังไม่ใช่โซนไฮไลท์นะโซนไฮไลท์จะอยู่ลานจอดรถข้างบน ดิโซนนี้ก็โอ้โห นี่ดิโอ้โห rare item มา กันครบนะครับ rare item มากันครบ rare item มากันครบดูดิโอ้โหหล่อๆทั้งนั้นเลยอะนะครับเลือกช็อปกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับนี่วันโววันโว
ไอ้เหี้ยนั่นปัญหาของเขา
วันโววันโว เดินระวังระวังนี่ข้างบนมันเป็นลานนะครับรถแรงน่าจะอยู่ข้างบน เดินแต่เดินโซนนี้ก็สนุกนะครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราเอาแคมรี่มา <laughs> แคมรี่10ดูดิโอ้โห